เอาหัวใจจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โยโอ้
เลย
ตามมาเนี่ยกูว้าบ
อะไร
เอาเพนตายเพนตาย
เฮ้ยมันไม่เอาอีกไม่ปล่อยมันตายวะ ว่ากูจะปล่อยมัน
อย่า
ได้คิวนะฮะต้องรอดพ้นจาก
เออ
skill ของอีวีล่า
ใครโรมอ่ะ กู
คำถามแรก
เองไม่ต้องเลือกเยอะกูเพนโรมนะ
ไอโลมา
เฮ้ยกูเมดเอง
เฮ้ยกูอยาก Veera โรมว่ะ เฮ้ยวันเดอร์
เอา
อ่ะมึงเพโลเหรอ
เฮ้ยเพนโรมกูเพนโรมเลยกู
เอา Veera มามันยุบ
ไอ้เหี้ยเอาค้างเอา
พา
Veera ดิครับ
ไอ้กูขอลิโป้ป่านะ
ตัวเมนใหม่กู
นะตั้งใจเล่นเกม
ตั้งใจเล่น
เอามาแบก จะแจกอีก
กูให้เขาเจ้าแบกกูเหมือนกัน
ดูการเคลียร์คีย์แบบ2,000 AQ
ไอ้ ใช่ปะ
เนี่ยน่ารักไหม
เออมีคนเข้ามาป่วนป่าวะ
มากูมา
มึนเนี่ย
เกมมาถ่ายไปแล้ว สวัสดีมาแล้วนะ ยังไปแล้วไม่ทัน
เอาน็อกมึงเป้าไปเลยนะมันมาอีกแน่
น็อกมาเนี่ย
มาอยู่ครับนี่จุ๊บแล้วเนี่ย เฮียเพนมา
เห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหม
หลบได้โชคดี
มีใครตายไหมครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย บอนเดอร์ตามมานะ
กูรอดไหมเนาะ
กดยับกดยับ
มาเด็มาเด็มาเด็
แม่งตีคือวะ
โอ้ยโดนเฮีย มันจบบนนะดู มันเพิ่งฟาร์มเสร็จเลยฟาร์มเบสเสร็จแล้ว มาทางกูละ
เดี๋ยวดิ
ไอ้
พี่มาติ โดนผีเสื้อ
เยอะจังวะ
ลูด
ไม่ระวังเพน เฮ้ยตันได้ ยก ตายตาย
แ
เป็นไงการเดินเกม400 IQ ไหม
กูเกิดมาบู
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เอ้ยบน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 ขี้บนฮัลโหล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 
ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่แตกหรอก
เอา
เอาแกดี้แม่งบางกว่าลูกป้อมเลยนะ
<laughs> ไม่ตายเชื่อกู มึงยืนแข็งอยู่แล้วแหละ ฟี่อ๋อนี่ มึงเห็นไหมไม่ศพ
กูลงไป
กูเดินเปิดให้เดินเปิดให้เอาหัวใจจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โยโก เห็นพูดก็ไม่
เกิน
เป็นไงไหม
เหี้ยเกินเหรอ
ของจริงตัวเนี้ย
ต้องให้มึงน็อกลมทุกตาแล้ว
แต่ว่ากูต้องไม่ใช่ลมแทงนะต้องลม damage นะ กูนี่
ลม damage ขอคิวหน่อยครับ
เฮ้ยเพน ตันละ
โอ้
มันจะแข็งทำไมกูตันให้มีเนี่ย ตายตายตาย
เฮ้ยซุปซุปซุป
เว้ยเอ้ยเออ
อ๋อชิบหายแล้ว นี่เนี่ย
ลากตึกเลยเออ
นี่
แค่แล้วไป
ไปสวยเอ้ย
ห้านี่มึนได้นี่ มึนได้นี่มึนได้นี่
สวย เป็นไง มันกล้าเข้ามาไหม
ดิ
เฮ้ยนี่ตัวนึง มันไปใส่ไปใส่ไปใส่มัน flicker แล้วนะมัน flick แล้วมัน flick แล้ว
แล้วไปช่วยอาชีหน่อย
นั่นมันแต่ mana ไม่มีนะ
เดี๋ยวบัฟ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 มัน
ตันไม่ถึงว่ะไม่ถึงไม่ถึง สวย กูล้างแล้วจ้ากูตายแล้ว กูล้างให้แล้วนะ มิซ้อนป๊อปหน่อยเข้ามาอย่างนี้มาแล้ว
เฮ้ย
มาอยู่เพื่อนมาเยอะมาแล้วมาแล้ว
ขอโทษได้ปะล่ะมา
เออกรีกรี
ยิงยิง
ไม่ตาย
สองเดียวโอ้ย
ตีป้อมก่อนบักไป ตีป้อมก่อน มึงตีป้อมก่อนดูมึงให้โรมตีป้อมดูทุเรศไหม
กรี
เฮ้ยมึงต้องเป็นทุกอย่าง
เออสวดปะเนี่ย
โอ้
ช่วยด้วย
เอามันวาไปอย่างไร
กูไปให้เขาไม่เรียนนะเขาออกแล้วนะ
อะไร
4 4 4 5
อ้าเออ
อ๋อเหี้ยช่วยไม่ได้อันนี้
โอ้โห เฮ้ยมันจ่ายหมดแล้วนะมันจ่ายทั้งปีมันจ่ายหมดเลย
โอ้ยเชี่ยกลางก็จะแตก
ดีจังวะ
โอ้
สายแม่งตัวนี้แหละโอ้โห เอือ โอ้บอกตัวโลมนะมันหายหัวไปไหนวะ
มึงอะไรเนี่ย
กูโดนป้อมไล่คิวเนี่ยป้อมอยู่
กูนึกว่าเพนทีมเรานะเมื่อกี้กูอุ่นใจเลยมีคนมาสอน <laughs> บัดใดทีม
ใจอะไรวงแดงเลยต่อหน้าเมื่อกี้เลย
ทำไมมึงคุ้นเคยกับกูคุ้นเคยกับเพลงกู ตายมึงอะ
บักลมบักลมสาย damage
โอ้เบาอะเบาอะขี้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  easy เออ
เอาคืนเอาคืน
เอานี่เพื่อนเออ
ดี ทำเมีย
ซุปแม่งดันเข้าป้อมไอ้เวน
เฮ้ยมันพลาดแล้ว สู้พลาด
กรีกรีลูด
แม่งเอ้ยต้องจำใจเอา
เฮ้ยบอกวีล่าวีล่า
วีล่ากูเอาซุปอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
วีล่ามัน solo queue มันไม่ support
เฮ้ย
บักวีล่ามัน solo queue เว้ย
มันเล่นดีเกินวีล่าคนนี้ เล่นตำแหน่งอะไรก็เล่นดีหมดแหละ
โหวตมันออกโหวตมันออกโหวตมันออก
ขอแค่เพื่อนเชื่อใจพอ
เชื่อใจ
เอ้ย
ผมลาดได้แน่100%อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เชื่อใจมึงนะ
แม่งเอ้ย
นี่เนี่ย
ไว้ใจได้ว่า เจนก็เมียดกูเอาลูกกี่ไว้มาตีป้อมแรงเลย
ตามมาเนี่ยกูว้าวว้าวว้าว
อะไรอะไรอะไร
เอาเพนตายเพนตาย
ตาย เฮ้ยมันไม่เอา มันไม่เอา มันไม่เอาบักบิ๊กไอ้บักน็อปแทน
เพนตายป่ะโอ้โห นี่
ลูด
อุ้ย บอกโอ้ กูฟิกมาช่วยแล้วกูฟิกมาช่วยแล้ว
นอน
บักบิ๊ก
เกือบตายว่ะ
กูตาย ไล่มาเลยน็อป
เนี่ยกูเดินไล่อะไรกูมาดิ
ล
เฮู้ยโอ้ย
มาดิมาดิกูเดินตามเลยเนี่ย
มึงดึกไผมึงดึกไผวงน็อปแม่งเก็บ
ไอ้หาวะ
skill ไว้ล้านเพื่อนนี่หว่า
กูใส่ไปหมดเลยเอา
อี
อ๋อมึงคิดเอาเหรอ
จับ
carry หาเลี้ยงตัวเองนะพอ
สมัยนี้เขาเลี้ยงตัวเองไม่มา
เรียก
เลี้ยงกันแล้ว
ยืนได้ด้วยเราแข่งตัวเองเนาะ
ต้องพึ่งลำแข้งตัวเองแล้วบิ๊กเอ้ย
เออ
เจ็บนะ
เจ็บแล้วเออ
เฮ้ยเพี้ยนตามเพี้ยนแล้ว
โอ้ยอาโย
งอไปไง
เอาอะไรแล้วอะไรแล้ว อะไร
โอ้กูได้คลิปอีกแล้วเนี่ย
ไอตัวอะไรตัวอะไร
คนอยู่ใน
ไปอยู่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
กูล้างแล้ว
ตายเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออช่วยด้วยกูตาย
ตายปล่อยมันตาย
ตายไปเนี่ยตายไปตายไป
บิ๊กปล่อยมันตายบิ๊ก บิ๊กไม่ปล่อยมันตายวะ
ว่ากูจะปล่อยกูอยากฆ่ามัน
อย่า วีล่าไม่ตาย
แม่งเอ้ย
เนี่ยอันนี้ไม่กล้าเข้าเลยไม่กล้าเข้าเฮ้ย นี่ไงมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
ไอ้ฉีช่วยไว้เนาะ
โอ้ยไม่ได้ด้วยโอ้ตายไม่ได้ชี
เกือบแล้ว
ซ้อนทันหรอ
รับไม่ได้
ซ้อนเลยซ้อนเลย
ได้อยู่นะ
ซ้อนเลยซ้อน
เดี๋ยวกูไปเอาไอ้นี่ให้
โอ้บอกเป็ดดีไหม
โอเค กูไม่ได้ลาดเอาทำจังหวะให้เอา
ลูด
เออสวยสวยสวย
เออสวย จากนั้นเออเออเออ
เออไป เออ
โอ้โห กว่าจะได้คิวนะฮะต้องรอดพ้นจาก skill ของอีวีล่า
เออ
<laughs> ไม่อย่างเอ้ย
โหดเกินดูดูดูมึงดูไฮยาเตะ ความตายของไฮยาเตะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากได้เพนว่ะกูอยากได้เพนว่ะ
เอาไม่ตายเฮีย
ตีบ้านนี้
ไอ้ป๊อปขอแดงนะขอแดงนะ
เอาเลยเอาเลย
มันไปช่วยมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ไอ้ป้อม
ต้องไปแล้วว่ะ
ยกโดด
มาไม่ทันหรอกกูเดินช้า
โอ้
แม่งไม่เดินมั้ง เฮ้ยมันฉีดกู
ไม่ตายวะ
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
อย่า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  ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยมันตายบิ๊กก็เอาบูมันดิ เอาปักซาดมันก็รีบรวม
กลางโดนล้วง
เออตายตายตาย
ลูด ยกโอ้ยบิ๊กกันกูหน่อยเออดีดี
ปัก
เออ
เพนเข้าลองเพนเข้า
อยากตายว่ะ
เฮ้ยมันบอกว่าอยากตายปล่อยปล่อยปล่อยมันไว้คนเดียวไป
อย่าตายอย่าตาย
ปล่อยมึงนั่นแหละ
เฮ้ย
ไอ้ยก
อย่าปล่อยกู
ลูดยก ไอ้
โอเค
ถอยเพื่อน
กลางกลางกลาง
ตายตาย
โซนอยู่โซนอยู่
จานเฮ็ดบาปกูละ
โอเคโอเค เอาตายเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยล้างล้างแล้ว เงี้ยเอ้ยบัดดีบัดดีรู้จักโควิดเปล่า
เออเออเออ
ฮีโร่โคโรนากู
อะไรเอ้ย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 งงงง
เอ้ยช่วยด้วยโอ้
ฉีแม่งจบ ฉีมันจะจบ
ย
ในขณะที่เพื่อนสนุกกันนะฮะฉีแม่งบอกหมดความอดทนแล้ว
ใจแตก
เรากด report มา
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
report โรมแม่งเกินหน้าเกินตาว่ะ
โอ้เกินไป
report เกินไปว่ะเกินไปว่ะ
เหรอ ได้คลิปได้คลิปได้คลิปอีกแล้วคลิป Veera รวมกับ Veera ป่า
ที่ร้านว่ะ เอามึงดูเอามิ่งค่าเท่า
ว่า
carry เนาะ
โอ
สำหรับใคร้ที่กดไลค์
เกินไป ว่ะ
หรือ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องอยากสวยมากด้วยเด้อเฮ้ย ตอนนี้เรามีสตรีมแล้วนะ4 ทุ่มอาทิตย์ละครั้ง แล้วเจอกันครับ